ในวันนี้นะครับผมจะมาสร้าง เครื่องซักผ้ากันนะครับ จะเป็นยังไงและจะมีวิธีการยังไงไปดูเลยครับก่อนอื่นให้เราตั้งอันนี้ครับไม่รู้เรียกว่าอะไรแล้วก็บล็อกเหล็ก ก็อันนี้ครับ ที่ปิดแบบเหล็กนะครับ อืม ก็จากนั้นก็ทุบลงไปสองบล็อก ทุบแบบครบทุกด้านเลยนะครับ จากนั้นก็ใส่ redstone torch ลงไป เพื่อมีอันนี้ที่ปิดอยู่นะครับ โอเค หลังจากนั้นก็เอาบล็อกมาปิดนะครับ เอาบล็อกมาปิดนะครับ มันก็จะปิดแบบนี้นะครับ โอเคนะ แล้วก็ ที่เหยียบแบบเหล็กนะครับตั้งไว้ตรงนี้ อันนี้ก็ตั้งปิดครอบไว้ก็สวิตช์มาตั้งตรงนี้ครับไว้ปิดและเปิด ก็น้ำมาใส่ในถังนะครับ โอเค ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่ แต่ก็เอาไปตกแต่งบ้านได้นะ นี่ก็คือ นี่ก็คล้ายๆที่ปั่นแห้งนะครับนี่ อืม มันก็ใช้ได้อยู่นะ สมมติว่าเอาชุดเกราะมาใส่อะไรอย่างนี้ครับ มันก็ได้อยู่นะ ลองเอาชุดเกราะมาก่อน อืม ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ปิด มันก็ใช้ได้อยู่นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจขอบคุณครับ